สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ผมช่างเป้นะครับ จากร้าน Smile IT เนาะ ก็วันนี้นะครับมี งานหนึ่งงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยน ตัว หน้าจอ นะครับ พอดีว่าเครื่อง iPhone ของลูกค้านะครับ ตกตึกมา ตกตึกห้าชั้นมานะครับ สภาพจอเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ เละมาเลยนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ก็ จะมาสรุปงานให้ฟังนะครับ ว่าตัวนี้ทำอะไรไปบ้าง ตัวนี้นะครับ เครื่องตกตึกมา แต่ว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับ ตัวเครื่องยังเปิดติดอยู่นะครับ แต่ว่าตัว body เนี่ยสังเกตว่ามันจะงอๆนิดนึงนะครับ อันนี้มันไม่สามารถดัดได้นะครับ อันนี้ก็ผมก็ดัดไปนิดหน่อยแล้ว แต่ก็ยังไม่เข้าที่นะครับ ยังมีแบบ รอยจออยู่นะครับ ตัวด้านในนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ใส่รหัส อันนี้ก็คือหน้าจอที่ผมทำการเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอใหม่ นะครับ ที่ผมทำการเปลี่ยนไปแล้วเนาะ อ๋อใช้งานได้ปกติครับ
โทรศัพท์ตกตึกชั้นที่หกสิบ
ชั้นห้าพอ
ห้า
ชั้นห้าชั้นห้า ใช้งานได้ครับ ดีนะครับที่ตัว เมนบอร์ดนะครับ ยังไม่เกิดความเสียหายเท่าไหร่ อันนี้ก็ แค่หน้าจอแตกนะครับ แล้วก็ body งอ ไม่กระทบกระเทือนถึงอุปกรณ์ภายในนะครับ อันนี้ก็สามารถเปิดเครื่องได้อยู่ เพราะทางร้านก็รับเปลี่ยนนะครับ พวกจอ iPhone เปลี่ยนทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ iPhone ห้า iPhone ห้า เอส นะครับ iPhone เอส อี จนถึง iPhone สิบเอ็ด เลยนะครับ ตอนนี้ก็ รับเปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยนกระจกอยู่นะครับ แล้วก็งานซ่อมอื่นๆนะครับ จะเป็นงานซ่อม พวกโน้ตบุ๊ก พวก macbook นะครับ หรือว่างานลงโปรแกรมอะไรพวกนี้ทางผมก็รับทำอยู่นะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ทั้ง Facebook Fanpage นะครับ หรือว่าทางช่องทาง YouTube ก็ได้ครับ สอบถามเข้ามาได้ นะครับ YouTube ก็ YouTube Smile ไอ ที นะครับ แล้วก็ที่ร้านนะครับ มีทั้งหมด สาม สาขาเนาะ มีสาขา Mega Bangna นะครับ Union Mall แล้วก็ Terminal Asok นะครับผมสามารถเข้ามาที่หน้าร้านได้เลยนะครับ ทั้งสามสาขา โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ